ถ้าเรายังมีหนี้อยู่เราจะสามารถลงทุนได้ไหม ผมบอกเลยครับว่าได้ครับ แต่การลงทุนนั้นจะต้องเลือกการลงทุนที่เสี่ยงต่ำ คำว่าเสี่ยงต่ำอาจจะไม่ใช่ลงทุนทางเลือก หรือไม่ใช่ ไอ คิว Option หรือแม้กระทั่งการเทรดหุ้นหรือคริปโตที่เสี่ยงสูงๆ ผมกลับมองว่าให้เรามองเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเหมือนการสร้างความมั่งคั่ง ไปเน้นการลงทุนที่เสี่ยงต่ำหน่อย เพราะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านการเงินหรือการแก้หนี้ของเรา เราจะต้องมีความเชื่อครับ ความเชื่อที่คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะรวยได้ ซึ่งความเชื่อนั้นมันต้องเห็นด้วยตาตัวเอง เราเวลาได้เงินมาปุ๊บ ถ้าเราเอาเงินเนี่ยไปจ่ายให้เจ้าหนี้อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็กินใช้ มันจะท้อแท้มากครับ เพราะเราไม่เชื่อว่าเราจะรวยได้ครับ เงินได้มาจ่ายให้คนอื่นหมดเลย เราจะต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายให้ตัวเองก่อน อันนี้คือหลักการ อาจจะเป็นการออมนะฮะ เล็กๆน้อยๆเข้าพอร์ตเกษียณรวย นั่นก็คือเงินที่จะทำให้เรารวยในอนาคต หรือออมในเสบียงสำรองนะฮะ อาจจะเก็บไว้ในกรณียามฉุกเฉิน ซึ่งได้เงินปุ๊บต้องตัดออมเลย เพื่อนๆจะได้กำลังใจฮะ ได้ความหวัง ได้ความเชื่อว่าเราจะสามารถเติบโตได้ถึงแม้เราจะมีหนี้ก็ตาม เพื่อนคนไหนที่ยังมีหนี้อยู่ ให้มองเรื่องของการจ่ายให้ตัวเอง ก็คือการออมหรือการลงทุนให้ตัวเองก่อน หลังจากนั้นค่อยแก้หนี้ เราจะได้มีความหวังครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ หลังจากที่ผมล้มนะฮะ แล้วก็เสียเงินไปเป็น สิบ ล้านจากบอทหรือว่าคริปโตเคอเรนซี ตอนนี้ผมก็ปรับพอร์ตการลงทุนเนี่ยให้เสี่ยงต่ำลง และเน้นเรื่องของการจ่ายให้ตัวเองก่อน เพื่อจะลงทุนแบบเสี่ยงต่ำ และเราจะได้มีกำลังใจที่เราจะได้ไปต่อ และก็สู้ต่อเพื่อให้กลับมาได้นะฮะ ย้ำมันต้องเป็นเงินจากการที่เราทำงาน ไม่ใช่เงินที่เรากู้มาเอามาลงทุน อันนี้คือข้อห้ามอย่างเด็ดขาดนะครับ